ใส่ชุดนักเรียนเกาหลีนะคะ สวัสดีค่ะ กระเป๋าลิ้นน่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเล็กก็อยู่ที่คลินิกคลินิกหนึ่งนะคะ ก็ไม่บอกว่ามาทำอะไร แล้วก็รอติดตามนะคะ มากับแม่นะคะ แล้วก็พี่ชาย แล้วก็หลานนะคะ ยังอยู่ในรถอยู่เลย ตอนนี้คือรอรอหมอเรียกไปซักประวัติอยู่ค่ะ นี่ค่ะ คนมาด้วย นั่งถาหมอโดนติแม่
อยากนอนแล้วอยากนอนอีกลูกกูใจสิขาดแล้ว
คือนอนแฮงว่าซั่น
นี่แม่ใส่
พี่ชายบ่ออกจากรถคาหลาน
นี่เดี๋ยวให้เขาดูก่อนนะ เห็นแล้วเห็นตัวเด็กแล้วนิดนึง เดี๋ยวหมอตั้งค่า อันนี้แป๊บนึงเดี๋ยวให้คุณแม่ดูก่อนเนาะหรือว่าเราจะไปถ่าย หรือว่าต้องไปถ่ายตรงนี้ เนี่ยอันนี้จะมีหัวใจเต้นตุ๊บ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 นี่ถุงอาหารนะตรงเนี่ยอันนี้ถุงอาหารตอนนั้นมันเจอมันกลมน้อยๆเนาะ
ค่ะ
อันนี้มันใหญ่ขึ้นเห็นไหม
ใช่ค่ะ
เออแต่หนูจะเห็นได้ไงเนาะมันน้อยมากน้องหนูเอ้ยคือเขาเล็กคือคือคือ
อายุประมาณเดือนหนึ่งไหม
เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะนี่นี่มันจะมีแป๊บแป๊บแป๊บอยู่นิ้วหมอนะ
อ๋อเห็นแล้วค่ะ
หัวใจแป๊บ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 อ่ะจุ๊บจุ๊บตุ๊บตุ๊บเนี่ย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 อันนี้คือการเต้นของหัวใจเด็กนะ
เห็นแล้วค่ะ ค่ะ
จะเหมือนจะเหมือนเม็ดถั่ว
อ๋อ
ยังไม่มีแขนขานะ
ค่ะ
จะแบบให้เราจินตนาการเม็ดถั่วน้อยๆเรามีอะไรเต้นตุ๊บตุ๊บไหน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 
ค่ะ
เดี๋ยวหมอจะวัดนะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเนาะน้อยๆเนี่ยแต่ว่ามันจะยังไม่ได้เห็นว่าเป็นรูปร่างคนนะ
ค่ะ ค่ะ
หลานเข้าใจนะจุดนี้เด้อ <laughs> เพราะเขายังพอยัง
พอแล้วค่ะ
ให้ถ่ายไหมพอแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่หกสัปดาห์ไงน้องหนูหกสัปดาห์กับอีกสี่วันกว่าเนี่ยหัวใจตุ๊บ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  นะหัวใจตุ๊บตุ๊บแต่มันยังไม่ได้เห็นเป็นคนชัดเจนนะแต่เห็นการเต้นของหัวใจเด้อมีแต่เด็กขาวๆเนี่ยอ่ะเอาไปผ่าเอาเนาะ
อ้ายโตขึ้นเร็ว
เดี๋ยวนะหนูบอกหมอว่าประจำเดือนครั้งสุดท้ายวันไหนนะ
ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็คือคุณหมอบอกว่า <coughs> อายุครรภ์ประมาณเจ็ดสัปดาห์กับอีกสี่วันคือกำลังจะแปดสัปดาห์นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นท้องปกติแล้วก็ บอกว่าวันจันทร์เนี่ย ต้องไปเจาะเลือดแล้วก็ตรวจโรคแล้วก็ฝากฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลนะคะ วันนี้นะคะคือดีใจมากว่าไปเจอไปแล้วก็เห็นว่าหัวใจของน้องเนี่ย เต้นแล้วนะคะ คือบอกไม่ถูกอะ คือก็ฝันไว้ตั้งแต่ ตั้งนานแล้วค่ะฝันตั้งฝันไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะจะมีน้องแต่ว่าก็รอมา ปี ปีกว่าเลยนะคะน้องก็ไม่มาแต่พอกลับมาถึง ถึงไทย ก็กักตัวใช่ไหมสิบสี่วันแล้วก็กลับมาถึงบ้าน ก็ตรวจ ก็คือน้องก็ขึ้นสองขีด บอกไม่ถูกค่ะทุกคนก็ถือว่าเป็นข่าวดีค่ะต้อนรับสมาชิกของบ้านอีก คนหนึ่งนะคะ ส่วนโอป้าก็ได้แต่ ร้องไห้ <laughs> ร้องไห้นะคะเพราะว่า ห่างกันไงอยู่ห่างกันเนาะนางก็จะ ค่อนข้างที่จะ ซีเรียสว่าเออ ท้องอยู่ ไกลกันตอนอยู่ไกลกันแต่ไม่ได้ดูแลไม่ได้ ไม่ได้ take care เลยอย่างเงี้ยนะคะนางก็จะมีน้อยบ้างนะคะ <coughs> เอาเป็นว่าจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ ได้ฟังได้ชมกันบ้างนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ จะบอกว่าไงดีเป็นลูกครึ่งไทยเกาหลี ที่อยู่ห่างพ่อนะคะก็ยังไม่รู้ว่าลิจะทำวีซ่าแล้วก็ไปเกาหลีเนี่ย ประมาณตอนไหนเพราะว่าต้องรอให้น้องเนี่ยโตก่อน ไม่ใช่โตแบบคลอดก่อนนะคะแต่ว่าต้องรอให้ท้องเนี่ยโตก่อนประมาณสัก หกถึงเจ็ด เดือนนะคะถึงจะ ทำเรื่องยื่นวีซ่าแล้วก็ไปที่ประเทศเกาหลีนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
แต่ว่ามันมีการฝังตัวเนี่ยเห็นว่ากลมๆอยู่เนี่ยอันนี้มดลูกล่ะ เนี่ย ถ้าบ่ท้องมันจะบ่เห็นพวกนี้เด้ แสดงว่าท้องเนี่ยมันอ่อนมากๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมอจะนัดหนูมาซาวก่อนเนอะมาซาวให้เห็นว่าเป็น